เซ็นซะ
เซ็นอะไร
ก็สัญญากู้ยืมเงินไง เพื่อชดใช้ค่าเสียหาย มูลค่าสามล้านบาท
โอ้โห โอ้โหเฮีย ไอ้บอลขี้เป็ดขี้ไก่อย่างนี้เหรอมูลค่าสามล้านปล้นกันเลยไหมเฮีย
อย่ามีปัญหานะไอ้ยง เงินแค่สามล้านเนี่ยมันยังน้อยไปนะเว้ย
ใช่ ลำพังไอ้แค่ข้าวของที่เสียหายไปเนี่ย มันไม่เท่าไหร่หรอกเว้ย แต่ลูกค้าฉันที่หนีเตลิดเปิดเปิงไปเนี่ย พวกมึงต้องชดใช้
ไอ้ตรง อย่าไปยอมมันนะเว้ย ทำแบบนี้ มันเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคนะเว้ย
พูดมาก อยากเจ็บตัวนะเหรอตะคง
เอาสิ คนอย่างสัปเหร่อคงเอาไว้ไม่สู้คน แต่สักวันเองจำเป็นต้องใช้บริการของข้าบอกได้เลยว่าศพไม่สวย
ปากดีนะเอาสักที
พี่น้อยครับ
ตำรวจแห่กันมาใหญ่เลยครับ
อ้าวอ้าวเอาสิมึงตำรวจมาแล้ว เอาสิป้าเฮ้ยตำรวจมาเว้ย
ผมจำเริญ เป็นเจ้าของที่นี่ ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ย คุณคงเป็นผู้กองคนใหม่ ผู้กองธรรมโมพิทักษ์ธรรม
ใช่ ผมได้รับแจ้งว่ามีการเปิดบ่อนการพนันที่นี่ และมีผู้ถูกกักขังอยู่ข้างใน ผมขอเข้าไปตรวจสอบได้ไหมครับ
ต้องขออภัยด้วยครับคุณผู้กอง สถานที่นี้เป็นสถานที่ส่วนบุคคล ถ้าคุณจะเข้าไปค้นรบกวน พกหมายค้นด้วยนะครับ
แต่นี่เป็นเหตุฉุกเฉิน หวังว่าคุณคงไม่ขัดขวางการปฏิบัติงานของตำรวจนะครับคุณจำเริญ
งานเนี้ย มันต้องโทษไอ้เพื่อนปากเสียของไอ้ยงเนี่ย ดันแฉมาได้ว่าเจ้ามือเล่นโกงมันถึงได้ซวยกันแบบนี้ไง
ตาคง ก็เจ้ามือมันโกงจริงๆนี่ตานี่ถ้าไม่มีไอ้เก่งมาช่วยแฉนะตากับป้าหมดตูดไปแล้ว
เฮ้ยย่า โผล่มาแล้วก็เพ่งไป เฮ้ยอย่างเงี้ยมันไม่รักกันจริงนี่หว่าทุย
ไม่จริงหรอกป้าไอ้เก่งเป็นเพื่อนอัวยังไงมันต้องกลับมาช่วยพวกเรามันไม่ทิ้งอัวแน่นอน
หุบปากกันได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ตรงเสียงบน
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
ป้านั่นมันผู้หญิงชุดดำที่เขาลือกันนี่ป้า
เฮ้ยมีจริงๆด้วยเหรอ
โอ้ หุ่นโป๊ะเช่เลยเว้ย
เฮ้ยยืนเฉยกันอยู่ทำไมเราจัดการมันดิ
โอ้ย ป้าสุดยอดเลยป้า
มันเกินผู้หญิงเว้ยเฮ้ย อย่างนั้นสิ ทั้งหมักทั้งทีบโอ้มันมันเก่งอะไรอย่างนั้นวะ
เฮ้ยระวังนี่ เก่งนักใช่ไหมมึง มึง
เสียงปืน เฮ้ยบอกให้ไม่เข้า เฮ้ย จ้า ครับ ดูแลคุณจำเริญด้วย งูไปกับผม ครับผู้กองครับ
โห ทำได้ไงเจ๊
รีบหนีไปก่อน เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง
ป้าป้าคงหนีหนีเร็ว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 ไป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 ผู้ผู้กอง
เฮ้ย
นั่นไงครับ สาวชุดดำที่ผมบอก
จัดการนี้เดี๋ยวผมมา
ผู้กองลุยเดียวเลยเหรอ
หยุดนะ
คุณจำเริญครับอย่าเพิ่งเข้าไปเลยครับ
ปล่อยกู
จำเริญอย่าเพิ่งเข้าไปครับ
นี่มันบ่อนกู เฮ้ยหยุดนะ ถ้าเธอขยับแม้แต่ก้าวเดียว ฉันยิงแน่
เอาสิคะผู้กองยิงฉันเลย ถ้าเกิดว่าผู้กองไม่กลัวเสียหน้าที่ฆ่าได้แม้กระทั่งผู้หญิงอย่างฉัน
ไก่แค่นางโจรสาว มือเปล่าฉันก็จับได้ อืม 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 เธอแพ้ฉันแล้วน้องสาว
มันยังไม่จบซะหน่อยผู้กอง
ไป หนีไปไหน เป็นผู้หญิงแท้ๆลิอาจเป็นเสือสางเหมือนผู้ชาย มันไม่ห้าวไปหน่อยนะน้อง
ไม่หรอกผู้กอง เพราะว่าฉันเก่งกว่าเสือทุกตัวที่ผู้กองเคยเจอมาซะอีก
เก่งกว่าเสือ อย่างนี้เธอเป็นนางสิงห์สิท่า
ถูกต้อง สวัสดี
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน
ยังไม่ยอมแพ้หรอผู้กอง
อย่างน้อยเธอก็บอกฉันมาก่อน ว่าเธอมีเป้าหมายอะไรถึงได้ช่วยฉันถึงได้ช่วยนายง
ฉันช่วยทุกคนที่เป็นศัตรูกับคนร้าย ถึงฉันจะเป็นโจรแต่ฉันก็มีคุณธรรม สำนึกรักบ้านเกิดนะคุณ
เฮ้ย
เสร็จกูละมึง อย่าหนีนะเว้ยหยุดหยุดตรงนั้นเลย
อย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยคุณจะบ้าฮะคุณมีสิทธิ์อะไรมายิงคนแบบนี้ฮะ
นี่ไม่เอานะผู้กองที่ผมกำลังช่วยคุณตามจับคนร้ายอยู่นะ
เฮ้ยไปโถ่เว้ย
ไปไป อย่าตามมานะผู้กอง
เฮ้ย กุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย